สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier 3 นะครับ หลายคนบอก อ้าวพี่ Zombie Frontier 4 เลิกทำหรือเปล่าครับ ก็พอดีทำ Zombie Frontier 3 เคลียร์จนครบแล้วครับเรื่องหลักนะ ก็เลยจะมาทำให้คลิปให้น้องๆดูกันแล้วกัน เพราะหลายคนก็ request มาอยากให้ทำภาค 3 จริงๆ กูจะข้ามอย่างนั้น ก็เลยไปฟาร์มปืนมาให้ตันก่อนนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ M60 ตัน ที่ใช้นะครับ เกมภาคนี้ดีอย่างคือ เราใช้ปืน เลเวลสูงๆได้เลยครับ ถ้าเรามีตังพอนะ ดีกว่าภาคที่แล้วเยอะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ดีกว่าภาค 4 เยอะ ภาค 4 นี่แม่งมี weapon restriction นี่ฮะโคตรหัวกระดอ P99 ภาคนี้ที่ถือว่า powerful มากเลยครับ ยิงโป้งหัวแตกเลย แล้วเนี่ยครับก็ใช้อยู่3กระบอกแค่นี้แหละ UTS อันนี้ Max แล้วนะครับ M60 Max นะครับ แต่อันนี้พี่จะสาธิต ปืนพกก่อนนะ ว่ามันแรงยังไงไปครับ แล้วก็ไปเข้าเนื้อเรื่องกัน เล่นแม่งตั้งแต่ด่านแรกนี่แหละ รอตูดแม่ม นั่งซอยกันยิกๆเลยนะครับด่านแรก มันอยู่ไกลครับ ถ้าด่าน30นี่กูไม่ร้องซอยน้ำแตกเลยวะ โอ้ย นะครับนี่ครับ ถ้าเรามือแม่นๆก็ เข้ากระบาลไปเลย ปืนถือว่าแรงนะครับภาคนี้ แรงแล้วแรงเลย แรงดี ไม่มีตกนะครับ แรกๆก็จะง่ายหน่อยนะครับ ไม่มีอะไร special เท่าไหร่อ้าว ไปสิวะ กดแล้วแม่งไม่ยอมไป ไอชิปเจ็ด แต่ก็เสียยานะครับ เวลาเล่นแล้วแม่งต้อง แม่งวนเข็มกลับมานะครับ แล้วก็ไปต่อด่าน2ครับ คือภาคนี้ต้องบอกอย่างนะครับ ยิงหัวนี่มีผลชัดเจนนะครับ ต่อความแรงผิดกับภาค4นะครับ ยิงหัวยิงตัวไม่ต่างกันครับ แต่ถ้าเรายิงมันไม่ตายนะเดี๋ยวเรายิงตัวแล้วค่อยมายิงต่อที่หัวก็ได้นะ ครับ ประมาณนั้น อ้าวแม่งยิงหน้าหงายเลยชิบหาย ครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับด่าน2เสียเวลาต้องมานั่งรูดเนี่ย <laughs> โอ้ โอวายโอวายกันเลยทีเดียว มา บอกยังดีนะครับ นี่แค่ด่านแรกแค่20ด่านหลังๆนี่30ด่านรูดกันนิ้วหงิกเลย มาอะไร มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาแล้วมันอยู่โคตรไกลเลยวะ เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา เอากระบาลไป มันจะยิงเดี๋ยววะเดี๋ยวกูยิงไม่โดน อะไรล่ะอ๋อ นะครับยิงทีแม่งหัวเหินหน้าเนื้อไงหมดอะ <laughs> กดไม่ไปเนี่ยเป็นไรวะเนี่ย โอเคครับเราก็ไปต่อกันยาวๆนะแล้วภาคนี้ดีอย่าง ต้องเล่นหลายด่านหน่อยถึงจะโฆษณาทีน่าจะประมาณ6ด่านมั้ง ก็เล่นยาวๆหน่อย ไอ้ภาค4นี่โคตรหัวกระดอเลย2ที2ด่านโฆษณาที yes เปียก ยิงด่านนี้มันให้สาธิตระเบิดกับอะดรีนาลีนนะครับแต่เราไม่ต้องครับถ้ามือเราแม่น พอเราก็ยิงเจาะกระบาลแม่มเลยครับ เอ้ยกระตุกกระตุกเกิดอะไรขึ้น What the fuck บอกงัดหัวขึ้นมา เดี๋ยวจะมีหมามาหรือว่าถ้าจำไม่ผิด อ้าวไม่มีเว้ย เราก็นึกจะมีหมาชักปืนกลรอแล้วเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวสีด่านนี่เหรอวะ
5 เกิด
แต่อันนี้จะกดข้ามไม่ได้นะยาว ยาวนิดหนึ่งออนนี่
เตโต้
ยังดีนะมีให้กูข้าม แม่พูดมี 4-5 ด่าน4ด่านมาแล้วเว้ย จริงๆมันประมาณ6ด่านนะถ้าพี่เคยนับอยู่นะ มี4ด่านโผล่ซะแล้วอะไรฟะ ไป จริงๆอันนี้มันยิงรถให้เกิดเสียงได้นะแต่เรา ถ้ามือเราแม่นเราก็ไม่ต้องยิงรถอะยิงคนนี่ยิงตัวแม่มเลยนะครับยิงกระบาลโป๊ะปะโป๊ะปะไปเลย นะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูก็ได้ยิงรถใช่ไหมครับตัวมันจะแดงแดง ก็แค่นี้ <laughs> เพื่อเดี๋ยว โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ เนื้อเรื่องนะครับในส่วนด่าน 1-5 นะครับพี่ก็จะทำไปช่วงแรกๆก็จะทำไป5ด่านนะเพราะด่านมันยังไม่ยาวมาก แต่หลังถ้ายาวก็ทำเหลือ3ด่านนะครับมันจะได้ไม่ยาวเกินไป นะครับก็ มันก็ไม่ได้ยากนะภาคนี้ถือว่าสายฟรีเล่นได้อยู่นะเล่นสบายๆเชิบๆเนิบๆเลยแหละ นี่ครับก็ถ้าชอบก็สามารถไปโหลดได้นะเพราะว่าภาคนี้พี่บอกเลยว่าสายฟรีเล่นได้สบายเลยนะ นี่พี่ก็สายฟรีอย่างที่เห็นครับ อย่างเพชรเนี่ยไออย่างอะไรวะ เจมเงี้ยพวกอัญมณีเงี้ยเราสามารถดูวิดีโอได้นะ วันหนึ่งก็มี5วิดีโอก็รับฟรีๆแบบไม่ต้องทำอะไรอะวันแรกๆถ้าขี้เกียจจะฟาร์มอะไรก็จริงๆดูวิดีโอสักประมาณ สักประมาณเดือนหนึ่งครับน้องก็ได้แล้ว900เพชรไม่ต้องทำหาอะไรเลยยืนดูเฉยๆเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งน้องก็สามารถถอย M60 มา เอ้ย M60 เปล่าวะเออ M60 มาแหละมาใช้ได้แล้ว ไม่ได้ยากเลยเนี่ยครับ M60 นี่พี่ยังไม่ได้สาธิต M60 กับไอ้นี่เลยนี่หว่าเออเดี๋ยวรอบหน้าค่อยสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะจบไปแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็สามารถ กดติดตามได้นะครับพี่ก็จะทำให้จนจบเลยภาคเนี่ยพอมีคน refresh มาอะไรเงี้ยจริงๆแม่งกูจะข้ามอยู่แล้วนะเนี่ย ไหนก็มาทำให้จบเลย แล้วพี่ก็ตอนนี้ก็กำลังไล่ทำในส่วนของ เดี๋ยวนะครับ DLC อยู่นะไล่ทำอยู่มันมี50 stage ก็ เก็บไปเรื่อยๆแต่จริงๆมันมี DLC 3ด่านนะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่เนื้อเรื่องอย่างที่ให้ดูครับคือจบแล้วนะของพี่เนี่ย เคลียร์เรียบร้อยเห็นไหมครับ ด่านหนึ่งบอสเคลียร์บอสเคลียร์ดูที่ขีดนะครับเต็มเห็นไหมครับขีดเต็มเต็ม นี่บอสก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ยากนะ ภาคนี้ถือว่าสายฟรีเล่นได้ไม่ได้ยากจนเกินไปตังก็ฟาร์มได้ นี่พี่ก็ไม่ได้โกงนะก็ดูดิครับตังเห็นไหมครับก็ขึ้นตามสัดส่วนนะถ้าโกงมันจะเป็น99999 5อะไรทะลักกันเต็มเลยนะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็ถ้าใครชอบก็โหลดมาเล่นได้นะยังมีอยู่แล้วภาคนี้เป็นภาคที่รู้สึกอัปเดตครบหมดแล้วสมบูรณ์แล้วไม่ต้องรออย่างภาค4ภาค4เนี่ยอย่างที่บอกครับคือถ้าน้องจะยิง headshot ให้แรงขึ้นน้องต้องมีชุดนะครับอย่างไอชุด BioShock เนี่ยที่ว่าได้จาก การเปิดหีบ Advanced Chest ครบกี่ครั้งอ่ะ 4,000 6,000 8,000 ซึ่งต้องใช้เวลาครับถ้าสายฟรีนะ ค่อยๆเก็บ gem ไปพี่ก็เก็บไปเรื่อยๆนี่แหละค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็เปิดไปเก็บไปเรื่อยๆถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับแล้วค่อยไปลุยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี PVP หมดเราก็เล่น PVP หมดก็สนุกดีนะ ในฟาร์มเห็นพี่ ถ้าใช้ยิ่งหลังๆเดี๋ยวพี่ใช้เป็นปืนแรงๆเนี่ย ว่ายิ่งใครมี F 2000 นี่สบายเลยนะแม่งแต้มโคตรโกงอ่ะอัพโมดูลเยอะๆก็สบายเลยแหละ ไงก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวยาว ค่อยไปพูดในส่วนของเกม Zombie Frontier 4ดีกว่าเนอะ ไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ